อ่ะสวัสดีครับผมเจอกับ Bas hawaii ท้ายตลาดนะพี่สวัสดีพี่ๆลูกค้าร้าน Bas hawaii ทุกท่านนะครับผมมาพี่เดี๋ยววันนี้เรามาตัดกระสอบฮาวายนะครับผมของกิ๊บเขียวพี่นะให้ดู แน่นๆรอดูกันครับผม มารอดู เรียกดีเรียกดี มา สวยแน่นอนลูกนี้ แน่นอนหรือเปล่า แน่อีกแล้ว ดูผ้ากันพี่นะครับผมมาตัวแรกเลยเปิดมาก่อนยังไม่เห็นตัวไหนเด็ด แต่เปิดมาก่อนเลยตัวแรกนี่เลยลายรถ ลายรถอกเล็กหรือเปล่านี่ลูกค้าหา ลูกค้าหา แจมไปก่อนดูก่อนนี่ตัวนี้สวย ตัวนี้สวย แจมอยู่ตัวนี้ดูดิ ภาพเสียงคมชัดนะครับงามโหป้ายห้อยก็มาว่ะ ตัวนี้แจม จอทางลงมาสวยโอลีเว้ย วิดีโอโแก้วไว้ของจีจอร์ มา มือหนึ่งนะครับผมนกยอดฮิตไปดีตัวนี้ ใครหาลายรถ ของอะไรวะเนี่ย ทอนอสนะครับนี่ ไฟห้อยมันเลย มือหนึ่งบาติกเบ มือหนึ่งบาติกเบ ป้ายห้อยนะครับหาอยู่นะครับผม ตัวนี้ นี่เลยนะครับผมงานฮิโรเฮตินะฮะ ฮิโรเฮตินะครับผมนี่เลยนี่อะไรวะเนี่ย ลายสวยตัวนี้ออกแนวญี่ปุ่น ออกแนวญี่ปุ่นว่ะลายสวยๆออกแนวญี่ปุ่น มาแล้วเจออะไรเด็ดๆอีกตัวหนึ่ง ซาฮาร่านะครับผม ซาฮาร่าพี่ ซาฮาร่าครับมองเห็นชัดปะเนี่ยชัดอยู่นะ ไปต่อครับผมปกตินี่พี่สวยนะตัวนี้ สวยนะเนี่ย นี่ ได้อยู่พระใหญ่มาว่ะ พระใหญ่ก็มาว่ะนี่ไปไงแจ่ม
แล้วมาต่อกัน EP 2 นะครับ